ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราสองคนก็จะออกทะเลกันนะฮะ ในวันนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
ซึ่งเราก็จะมาเป็นโจรสลัดหนึ่งวัน เฮ้ย เราก็เป็นอยู่แล้วนี่หว่า ใช่ไหม
ใช่เราจะไปละเราจะไปล่าไอ้นี่สมบัติ
เออคุมสมบัติไง อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเขาบอกว่า ให้ลากแจกันเนี่ย เนี่ยโกโกเด้นอะไรสักอย่างนี่แหละ ไป เอาไปขาย อืมเรียบร้อย
ไปเลยไปเลย
ได้เงินมาเจ็ดสิบบาท ตอนนี้หนูมีเจ็ดสิบบาทนะพ่อ อยู่ไหนเนี่ย
อืมนี่ไงร้านค้า
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะไฟฉาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อซื้อถ่านไปดีกว่า ไฟฉายไม่ค่อยสำคัญ
ถ่าน ให้พ่อซื้อถ่านเหรอ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวหนูซื้อ เดี๋ยวหนูไปดูตรงนู้นก่อน ตรงนู้นมีมันมันมีปืนกับคลินิกอะโอเคไหม
โอเค
อย่ากระโดดจ้า
ถ้าถ้ามันมียาหนูถ้ามันมียาหนูซื้อยาไปเยอะๆเลยนะ
จ้า เฮ้ยคลินิกต้องมียาอยู่แล้วโหคลินิกอะไรไม่มียา
หนูซื้อยาไปเยอะๆเลย
นี่ไง หนูซื้อมากี่อันดีสามอัน
ซื้อให้หมดตังค์เลย
เฮ้ยบ้านะ ซื้อมาสี่อัน
เฮ้ยเรือโคตรเท่อะน้องพีทนี่มันเรือแจ็คสเปโร่ชัดเลย
พ่อมาเอาฝั่งนี้หน่อยดิสองอันอะพ่อมาเอาสองอัน
เฮ้ยน้องพีทดูเรือดิเรือแจ็คสเปโร่หนูเคยดูหนังป่ะ
ตอนเนี้ยใครคือกัปตัน
พ่อไง
อ้าวเฮ้ย งั้นหนูขอเป็น ไอ้นี่ละกันนะ
หนูเป็นกะลาสี
เอาเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
นี่อะไรอ่ะคลินิกนี่อะไรอ่ะ
หมดแล้วอ่ะพ่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อมาในคลินิกดิ
อะไรหนู
พ่อมาเก็บเข็มฉีดยาไปเดี๋ยวหนูไปซื้อถ่านแป๊บหนึ่งเคไหมเคไหม
โอเค ให้พ่อเก็บสองอันเลยเหรอ
เก็บสองอันเลยคนละสองอัน
โอเคป่ะ
อียาวิ่งแล้วเฮ้ยหนูขอไปซื้อถ่านแป๊บหนึ่งนะ
เชื้อเพลิงเราเยอะป่ะ
หึ
ไม่เป็นไรเชื้อเพลิงเดี๋ยวเราไปหาข้างหน้านะ
ใช่ มันน่าจะมีเยอะอยู่แหละโอเค หนูหนูซื้อมาแล้ว แต่เรือเขาอลังการเกินอ่ะเนาะ
โอเค
ใส่ไปเลย จูมพ่อขับเลย
ให้พ่อขับเหรอ
ใช่ พ่อต้องขับ
โอเคออกเลยแล้วนะ
แม่นแล้ว แล้วดูแล้วดู
โอ้โหโคตรเท่อะ
โห คือแบบว่า
เรือโคตรเท่อะ
ดูขนาดที่ใบเรือมันยังมีแต่ว่ามันหมุนไม่ได้นะ เฮ้ยพ่อมีเกาะ
เฮ้ยเกาะอะไรเราเพิ่งออกมาเจอเกาะแล้ว
จอดจอด มันก็เจอไวเกินพี่น้อง
นี่ไปดิไปดิ
ไปเร็วเราจะได้ท่องเรือ เอ้ย ท่องออกทะเล
ท่องยุทธจักร <laughs> ท่องยุทธจักร
<laughs> มาเร็วโอ้โหว่ายน้ำแบบว่า นี่เซเบอร์เฮ้ยหูย
ดูว่ายน้ำคนเร็วอ่ะ
มีโครงกระดูก เฮ้ยพ่อหนูหนูช่วย
เฮ้ยพ่อจะตาย
หนูช่วยหนูมาช่วยแล้ว ไป เราต้องช่วยกันตาม
เฮ้ยมีอีกมันมีอีกน้องพีทเอามันให้หมดเลย
เราต้องช่วยกันฟันนะพ่อ ไม่งั้นเดี๋ยวเราตายเร็วนะ โอเค
โอเค
ไป
ข้างบนข้างบน
ไปเร็วไปเร็วลุมเซิงลุมเซิงอู้มันฟันหนู อืมมันตาย มันตาย ข้างบนมีอีกสองตัว จัดการมันย่าคนละตัวเลย คนละตัว อืมอืมมันตายแล้วพ่อ ตายยัง
เฮ้ยพ่อจะพ่อจะตาย
สวย เฮ้ย เลือดมันเหลือ
มีของอะไรบ้างเนี่ย
เลือดเหลือครึ่งยังยังไม่ต้องเก็บอะไร เนี่ยมีแจกันอยู่เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เจอมันอีกแล้วมันยังไม่หมดมันยังไม่หมดเฮ้ยหนูจะตายพ่อจัดการมันเออสวย
เฮ้ยมันมันยังไม่หมดมีอีก ตายแล้ว
จัดการมันในบ้านมันตายแล้ว
นี่อะไรเอ้ยน้องพีทอันนี้หายาก
แจกันเออ
ให้หนูดูดิ
งั้นหนูเก็บไปเลยนะ
โอเค
เนี่ยในกระเป๋าแล้วอุ้ยขายได้ยี่สิบบาท เอาดิ
อันนี้อะไรอ่ะ
หนูก็เก็บเหมือนกันอันนี้ก็อุ้ยอันนี้ขายได้สามสิบบาทแน่
หม้อหินเหรอ
ใช่มันคือแบบ
หม้อหินหม้อขายไม่ได้พอจะไปหลอม
อันเนี้ย
เอ้ยนี่แจกัน
อันที่ขายได้สามสิบบาทแต่พ่อเขาเขียนว่าตู้เก็บของตก แต่งเงิน อะไรก็ไม่รู้ชื่อโคตรยาวเลย
มีอะไรอีกปะ
เจอถังว่ะ นี่ไงเอาเป็นเชื้อเพลิงได้หนูเก็บไว้ก่อนละกัน
โอเค
อ่าเมื่อกี้เหมือนหนูเห็นถังอยู่ตรงนี้เจอละ
นี่อะไรอะ
อ่ะพ่อไปรอพ่อไปรอที่เรือเลย ไปเร็วพ่อ ถ้าพ่อไม่ไหวพ่อใช้เข็มฉีดยาได้นะ
ให้พ่อของออกกันมา
เฮ้ยยังไม่ต้องเอาออก
เพราะเมื่อกี้พ่อเก็บมาแค่สองอัน
เฮ้ย หม้อหินว่ะ
นี่ไงใส่เป็นเชื้อเพลิงเลยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เอามานี่เอามานี่เอามานี่หนูเก็บเองหนูเก็บเอง
เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ขายนะ
ขายได้ห้าบาท
ใช่เหรอ
<laughs> เออหม้อหินของพ่อขายได้ห้าบาท อือหือไปเรารีบไปกันเถอะ หนูจะไปอยู่ตรงหัวเรือแล้วกันเฮ้ยพ่อรีบเข้าไปเร็วข้างหน้ามีเกาะอยู่อีก
เฮ้ยนี่เลือด เลือดเรากับมันก็รีเรื่อยๆอ่ะนะ
ใช่ส่วนอันเนี้ยมันคือเลือดเรือหรือเปล่า
ใช่อันนั้นน่ะเลือดเรือ
เลือดเรือหรือเลือดเรา
แต่เรายุบไม่เท่ากัน
เออเลือดเราหรือเปล่าเลือดเรา
เลือดเรา
นั่นไงก็
นี่ซ้ายมือซ้ายมือมีเกาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดินมาอีกพ่อพ่อพ่อจอดจอดจอดไอ้น้องจอด แจ็คสเปโร่นี่ขับเรือไม่เชี่ยวชาญเลย ไม่ใช่แจ็คสเปโร่
หนูไม่ปล่อยสมอเรือ
มันปล่อยไม่ได้อะดิ โอ้โหถ้าปล่อยได้นี่ก็ว่าโอ้โหมันก็ เวอร์เกิน มาขึ้นมายัง
อันนี้คือเรามาปล้นใช่ไหมปล้นกระดูก
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ปล้นกระดูกที่ปล้นของไปขาย
เราจะกระดูกไปทำซุป
<laughs> อันนี้กระดูกคนไม่ใช่กระดูกหมา
เออวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
มันตายหมดเลย ในบ้านนี้ตายหมดแล้วเอ้ยเจอของบานเลยว่ะพ่อ
เออเฮ้ยน้องพีชพ่อจะตาย
ไหนเดี๋ยวหนูมาช่วย มาช่วยแล้วพ่อ
โอ้ยพ่อจะตายแล้ว
ไม่ต้องห่วงหนูก็จะตายแล้วเหมือนกันขอใช้เข็มฉีดยาเลยแล้วกันย่า ฉี่แล้วพอระวังตายอย่าพึ่งอย่าทำอย่างนี้ เออมาสิ
มันตายแล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้ว เฮ้ยเรามาเก็บของในบ้านนี้ก่อนกันดีกว่าพ่อ เอ่ออันนี้คืออะไร นี่ไงเจอของหายากเราเก็บแค่ของหายากก็พอพ่อ งั้นเดี๋ยวพ่อเก็บเชื้อเพลิงไปนะโอเคไหม
อืม
หนูเก็บของหายากเอง อ่านี่พอมาเก็บเชื้อเพลิงในบ้านนี้
ขอใช้ยาก่อน
โอเคงั้นหนูขอใช้บั๊กในเกมนี้
ไอ้น้องพีชมันยังไม่ตายอ่ะในบ้านหลังเนี้ย
หนูขอเก็บก่อนแล้วกันนะอันนี้ขายได้สิบบาทยังพอได้อยู่ จัดการมันเดี๋ยวหนูจัดการมันเองไม่ต้องห่วงหนูมีเหลี่ยมอยู่นี่ไง มาตายแล้วเป็นไง อุ้ยมันยืน
เฮ้ยน้องพีชมืดแล้วเพราะว่าเราต้องรีบไปอ่ะ
ก่อนที่จะไปเราขอเก็บของก่อนได้ไหมล่ะ
เฮ้ยนี่ก็หายาก
อันนี้ก็หายากพ่อไปเก็บอีกบ้านหนึ่งได้ปะมันมีของอยู่อ่ะ
โอเค
มันคือเชื้อเพลิง อย่าไปที่หลังบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
มีกระดูกอยู่โครงกระดูก
เฮ้ยนี่ไงเชื้อเพลิง
เก็บมาเลย
สองอันเลย
งั้นเดี๋ยวหนูเก็บเชื้อเพลิงไปด้วยแล้วกัน
นี่ข้างๆเลย ของยังเยอะของเยอะ มีของเยอะมากของเยอะมาก เรารีบไปกันเถอะ
ไปพ่อ อืมอันนี้ขายได้กี่บาท ถ้าขายไม่ได้เยอะนะ อ้วจะทิ้งนะ อ้วจะทิ้งเลย ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะพ่อ แอแม่แน่เฮ้ยข้างหน้ามีเกาะอีก โอ้ หนูปิว ข้างหน้ามีเกาะ
ใช่เหรอ
ใช่ตรงนู้นไง ตรงนู้นตรงนู้น จอดไหมเราจอดไหม จอดดูเลยปะนั่นไงเกาะเล็กๆเกาะเล็กๆเราน่าจะไปขโมยของได้นะ
จอดสิ
ไปดิวพ่อ แจ็คสเปโร่นี่มันเหรอขับเรือโคตรตึง จ้ามาเร็วพ่อมายัง มันมา
เฮ้ยน้องพีชมีฉลาม
ใช่เหรอ
ใช่
พ่อระวังพ่อระวัง
พ่อโดนฉลามกวดอ่ะในเนี้ย
ตอนนี้หนูโดนโครงกระดูกล่า
เฮ้ยนี่ไงฉลามนี่ไงนี่ไงหนูดูดิ
เฮ้ยจัดการมันปะล่ะ มาสิมาสิ มาสิมาสิฟันมันเออเฮ้ยมันตาย มันลงไปด้านล่าง <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะเก็บได้
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยมีเรือมีเรือผี
ใช่เหรอ
ใช่นั่นไง เรืออีกลำหนึ่งมาเป็นเรือของ
เฮ้ยเรือสีเขียว
ใช่เป็นเรือผี เราลองขึ้นเรือมันไหม
มันมีอะไรไหม
เฮ้ยมันลงมาแล้วอ่ะมันลงมาเลยอ่ะ
เอ้ยหนูขึ้นไปบนเรือมาเลยเหรอ
เออตอนนี้หนูจะตกหนูจะตายแล้ว มันขึ้นไม่ได้
มันวิ่งกวดเพราะอยู่อ่ะ
<laughs> โอ้โหหนูตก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 
พีชช่วยพ่อด้วย
ขึ้นมาเร็วพ่อขึ้นมาเร็วเฮ้ยมันขึ้นได้มาสิ มาดิ
เฮ้ยพ่อโดนอีกทีเดียวพ่อแตก
มาสิ มาสิพ่อใช้ยาก่อน พ่อใช้ยาได้ปะ หนูเหลืออีกอันนึงอะ
ไหนยาพ่อ
พอหมดแล้วเหรอใช้หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่พ่อพ่อ
ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่ต้องสนใจเร็ว
พ่อทิ้งลงมาแล้วอะยาพ่อหายไปไหนไม่รู้อะ
อืมเยี่ยมไปเลยอะตกลม พ่อก็รู้อยู่ว่ามันมีลมอะขับไปก่อนเลยไม่ต้องสนใจ
พ่อขับแล้วมันเรือไม่ไปอ่ะ
ไปมันไป
เฮ้ยทำไมเรือมันไปกับเราป่ะ เฮ้ยดูดูเรือมันดิเรือมันไปกับเราอ่ะ
โคตรเฮี้ยนเลย <laughs> เฮ้ยแต่ว่า ทีมเอ้ยดูดิบนเรือมันไม่มีใครอยู่เลย
ใช่เหรอ
เออ แต่ว่าเรือของมันก็เหมือนเรือของเราอ๋อหรือว่าเป็นร่างแยกวะ มันสร้างร่างแยกขึ้นมาเว้ยแล้วก็แบบว่า
เพราะว่าเราต้องขับไปเรื่อยๆให้เช้าก่อนนะ
เหมือนโจมตีกับเรานี่ไง
พี่ก่ออะไรอ่ะ
เกาะใหญ่เบ้อเริ่มเลยน่าจะมีที่ขายอยู่ มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เฮ้ย
นี่เราถึงก่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราเราเราไปตรงนู้นเลยเราไปตรงนู้นเลย
ไม่แวะหรอก่อนเนี้ย
แวะก็ได้ โอ้โหแล้วเราไม่ได้เอาของมาขาย
ไหนอ่ะ
ของอยู่ตรงของของหนูตกอยู่บนนู้นหมดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปล้นก่อนนี้ก็ได้ <laughs> ใช่ไหมพ่อ หวังว่ามันจะมีของดีๆ
โอ้น้องพีทน้องพีท
เฮ้ยระวังเขาบอกว่าอะไรอ่ะ ออกจาก อะไรสักอย่าง พ่อระวังตายนะหนูมาช่วยแล้วหนูมาช่วยแล้ว เฮ้ยมีตัวติดอยู่ในนั้นจัดการมัน
ข้างหน้าเราจะเจอที่ขายแล้วใช่ไหม
จัดการมัน จัดการมันใช่ ไอ้เกาะข้างหน้าเราจะเจอที่ขายแล้ว มันติดบั๊กสวยมันตายเร็ว เฮ้ยพ่อพ่อไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวหนูฟันตรงนี้ให้มันตายเลยก็ได้
พี่น้องพีทพ่อจะตาย
เนี่ย หนูเล่นบั๊กกับมัน เฮ้ยพ่อล่อมันมาเดี๋ยวหนูจัดการมันให้ มาสิ มาสิข้าคือลูกน้องของแจ็คสเปโร่ย่าเจ้าตายแล้ว ฮ่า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  ตรงนั้นยังมีอีกนะ เนี่ยเราเราเราต้องเก็บของไปให้หมดเลยพ่อเพื่อที่จะเอาไปขายนะพ่อ หม้อหินเราก็เก็บไปอ่ะห้าบาทสิบบาทก็ยังดีใช่ไหมพ่อ
เราไปเอ้ยเราพ่อเก็บเชื้อเพลิงด้วย
หนูจัดการกับมันเอง มาดิ มาดิ มาดิอุ้ยตายสวย คู่หูคือแบบว่าไม่ทิ้งกัน
นี่หีบอะไรอ่ะ
เก็บหมดอะไม่รู้ว่าหีบอะไรเก็บหมดอะ หนูเก็บมาหมดแล้วพ่อ
ในบ้านนั้นหมดแล้วใช่ไหม
หมดเลยหมดเกลี้ยงเลยเก็บเชื้อเพลิงไปด้วย
โอเคเรารีบไปกัน เรารีบไปกันเถอะตอนนี้ฟ้ามืดแล้ว
พ่อเก็บเชื้อเพลิงมาแล้วใช่ปะ
ใช่แล้ว
หวังว่าถ้าเรากลับไปในนั้นก็คือมันก็จะคือ safe zone ใช่ไหม ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเลยไปเลยไปเร็ว ฮ่าฮ่าท่านได้เข้าสู่อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน ไปเร็วอยากเข้าเมืองนี้เร็วโอ้โหย ตื่นเต้นจัดจัดอะปล่อยจอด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 พี่น้องจอดสกูบิดูถอยหลังถอยหลังสกูบิดู
ถอยไม่ได้อ่ะ
อ้าวเยี่ยมไปเลยสกูบิดู
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่ายน้ำข้ามเอาก็ได้ นี่เราต้องเอาของมาขาย เหมือนเหมือนแล้วกลับมาที่เดิมมาวะ เฮ้ยไม่เป็นไร นี่พ่อ มาตรงนี้เลย เอาของมาขายกันดีกว่า
โอเค
อ่าหนูเอาของมาขายเลยนะ นี่ไงสิบห้าบาท เก็บมาก่อน เอาขายของที่ตัวเองขายได้นะ เฮ้ย ห้าบาทเองเหรอ โอ้ เอาหนูก็ห้าบาท เราจะเอาของที่มันมีมูลค่าอย่างเดียวนะพ่อ อุ้ย ของดี อ่ะ อันนี้สิบบาท สิบบาท สิบบาทล่วงก็เก็บ อันนี้ก็เก็บ
พ่อขายมาได้ห้าสิบบาท
ใช่เหรอ ทั้งหมดเลยเหรอ
<laughs> ใช่
อะไรอ่ะ หนูก็คิด
พ่อไปซื้อเข็มชุบชีวิตก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อน คือของที่หนูตายไปใช่ปะรอบนั้นอะ ของโคตรฟูอะ
เดี๋ยวพ่อซื้อโคมไฟไปอันหนึ่งดีกว่า
เออ ซื้อไปอันหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยหนูไปซื้อปืนก่อน แล้วก็เข็มฉีดยา เราทุ่มเทกับเข็มฉีดยาให้มันเยอะๆเลยไหม
ใช่ใช่ เราต้องทุ่ม
คือแบบว่าตอนเนี้ยเข็มฉีดยาคือที่หนึ่งแล้วอะ
เราต้องตุนไว้
ใช่ เราต้องตุนไว้อะ และปืนอะเราก็ต้องมีเหมือนกัน งั้นพ่อไปซื้อเข็มฉีดยา พ่อมีอยู่เท่าไหร่ สามสิบ
นี่ชั้นบนมีอะไรอ่ะ
ซื้อปืน
แล้วเป็นขวดนี้ล่ะน้องพีทคืออะไร เพราะว่าน่าจะเยอะกว่าปะ ยี่สิบเนี่ย พอซื้อสามแท่งเลย หนูไปซื้อยาติดไว้ด้วยนะ
โอเค อ๋อหนูลืมซื้อกระสุนปืน กระสุนปืนยี่สิบ อย่า หนูซื้อไปเท่าไหร่ดี อันเดียวก็พอ เพราะว่าพ่อซื้อไปสามอันเลยใช่ปะ ไปพ่อ เราเดินทางกัน อย่างสันติสุข ลาก่อนนะ ตอน
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยเรามากี่กิโลแล้วพ่อ
เชื่อไว้ข้างบนดีกว่า
มันมีให้ดูปะนี่ไง แล้วตอนนี้เรามาแค่หนึ่งหมื่นเองนะหนึ่งหมื่นเท่าไหร่เองหนึ่งหมื่นหกสิบเจ็ด อยากจะขึ้นไปด้านบนขึ้นได้ไหมนี่ขึ้นได้จอน อ่ะ ติดอะ
ไงเชื่อมไปตรงนี้แล้วสว่าง
ตรงไหน
ข้างบน
พ่อไปซื้อไฟอีกเหรอ
เออไม่ใช่ว่าซื้ออันเดียว
อ๋อแต่พ่อแค่เอาไปติดด้านบน
ใช่
ก็เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ